เราใช้ LINE โทรหากันเนี่ยสื่อสารกันเนี่ยก็จะทำให้ประวัติการโทรมากขึ้น แล้วเราไม่เคยลบประวัติการโทรใน LINE เลย ก็จะทำให้หน่วยความจำในพื้นที่ในโทรศัพท์ของเราน้อยลง เราต้องเข้าไปลบประวัติการโทรด้วย เพื่อเพิ่มพื้นที่หน่วยความจำในโทรศัพท์ของเรา เพียงแค่เราเข้าไปลบกดแค่ครั้งเดียว ประวัติการโทรก็ลบออกไปหมด วิธีการทำเข้าไปดูครับ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ของเราครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Home คือปุ่มหน้าหลักครับ พอขึ้นมาหน้านี้แล้ว ดูด้านล่างที่เขียนว่าดูทั้งหมดกดขึ้นมาเลยครับ เลื่อนดูจะเห็นว่าสัญลักษณ์ lineout กดขึ้นมาครับ ก็จะเห็นประวัติการโทร ที่เราโทรออกตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันที่เรายังไม่เคยลบออก เนี่ยครับ วิธีการลบแค่ครั้งเดียว กดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะครับ ก็จะขึ้นว่าลบประวัติการโทร ลบประวัติการโทรทั้งหมดกดตกลง วิธีการทำง่ายๆ แค่ครั้งเดียวครับ